ดีจ้าฮอดวิลล่าแล้วก็บ่ได้เข้าไปกับพ่อใหญ่ดอกพี่น้องอยู่ท่าเพิ่นข้างนอกนะคะ ให้เราเฮ็ด อ่า ท่าเราข้างนอกประมาณครึ่งชั่วโมงสาวเดือนนะคะ นุ้ยน้อยเลาะเล่น มาแม่รถมาแล้วบ่ รถมาบ่ลูกนั่งอยู่ในรถก็บ่ไหวพี่น้อง นั่งในรถก็บ่ไหวเพราะว่ายุง ยุงหลายแฮงพี่น้องจ้า เบิ่งบรรยากาศร่มรื่นดีเนาะพี่น้องเนาะ นะ ฮะ มาติล่ะ แล่นขึ้นไหวบ่ แล่นขึ้นไหวบ่จ้า
วิ่งแล้วนะทำไมมันช้าอีกอ่ะ
ก็มันขึ้นมอไงลูก ค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นเด้อ บรรยากาศ รอบวิลล่าประมาณนี้พี่น้องสายประมาณประมาณบ่ายสามกว่าแล้วเด้นี่ นะ ประมาณบ่ายสามกว่าแล้วสาวเดือน เสร็จจากอัน วิลล่านี่ก็สิไปห้างแมคโครนะคะ ทุกคนค่ะ รอพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดภารกิจเรียบร้อยก่อน นะคะ โอ้บรรยากาศร้อนอีหลีเด้พี่น้องร้อนแรง ร้อนแรงร้อนแรงนะคะ ขนาดสามโมงกว่าแดดจัดเลย แดดจัดแฮงมามาเถอะมาเถอะขึ้นมา ขึ้นมาคุณนายสายสมร ขึ้นมาเลยจ้า เสียงนกเสียงเสียงนกกระจิบกระจอกหลายหลาย ทางนี้ชันนะทุกคน ชัน มอไซค์ขึ้นลงบ่ไหวพี่พี่น้อง บ่ไหวแท้ๆสาวเดือน มาถ้าแม่เสียงรถเขาจะมาล่ะ นั่น โอ้ยยุงยุงขนาดยืนอยู่กะกัด ยืนอยู่กะกัดพี่น้อง ยืนอยู่กะกัดยุงก็ได้โอ้ยไก่ป่าพี่น้อง ไก่ป่า เห็นไหม ไก่ป่า บรรยากาศ ชุกชุมด้วยด้วยยุง ยุงหลายแฮงเป็นตามีอั่นงูมีหยังเนาะโอ้ทางในรกแฮงรกคักรกแน่บรรยากาศข้างในบ่โขดหินเด้เป็นโขดหิน เป็นดินคืออยู่บ้านเราเนาะพี่น้องนะดินผสมหิน ดินแท้ๆเลย ดินผสมหินตามธรรมชาติแท้ๆเลยเขาบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่นะคะอืมยุงหลายก็หลายแล้วชุกชุมปานนี้ต้นไม้หลายปานนั้นเบิ่งพี่น้องชุกชุมแฮงโอ้เครือยานาง เครือยานาง เครือยานางขึ้นตามต้นไม้บรรยากาศโดยรอบ
รถเจ้าของ
เออ
รถเจ้าของเก้าอะไร
อืม
มีไม่ได้แล้วพังแล้วพังแล้วอันนี้
ย่างเล่นไปเล่นมาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะประมาณครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะพี่น้องจั่งสิแล้วมาลูกมาเขาเจ้ามีอั่นลูกค้าก็เลยบ่เข้าไปพี่น้องนะเพิ่นมีลูกค้าเอ้อเสียงอิหยังอะ
ไอ้หยัง
เสียงกระแตเนาะ
ไหน
กระแตขึ้นไปตามต้นไม้กระแตหลายหลายเจ้ามีลูกค้าเขา ลูกค้าเขาก็สิส่วนมากก็เป็นประเทศอื่นเขาเจ้ามาเช่าอั่นวิลล่าอยู่พี่น้องนะอ้าวสิอันนั้นเด้อตกไปนะคะมันลื่นลื่นอย่าเฮ็ดเด้หัวฟาดเด้อลูกอย่าเฮ็ดลุกขึ้นมาเร็วๆอันตรายเด้อค่ะลื่นเด้อค่ะทางมันชันแฮงเอออ่าลมมาแล้วเย็นแล้วบัดนี้เย็นแล้วลมพัดแล้วเย็นแล้วบัดทีนี้นั่งนั่งท่านั่งนั่งแน่ยืนแน่พี่น้องไปนั่งในรถแฮ่งหลายยุงยุงหลายแฮงก้อนหินมันสิพาพลิกหั้นนะหินมันสิพาเจ้าของแล้วตกหิพลิกลงมาค่ะอย่าไปเล่นดื้อหลายอย่ามาแหมอย่าไปเก็บอย่าไปเก็บอย่าไปเฮ็ดมันสิขวางทางเพิ่นเพิ่นเอาไว้หั้นล่ะง่าไม้เดี๋ยวเพิ่นสิมาเก็บเองมีคนมาทำความสะอาดอยู่นี่เห็นบ่ฮอยเขาเก็บเก็บไม้เก็บหยังไว้กองไว้อยู่นำหมู่น่ะอืมลมพัดมาแต่ละเทื่อก็เย็นเย็นเย็นแฮงฮะมีคนมาแล้วนุ้ยมาไหม เออ <chuckles> มาเพิ่นมีลูกค้ามา สวัสดีค่ะ มา สวัสดีค่ะ พากันมาแต่ทางใดน้อ ประเทศใดนะ ก็ขี่มอไซค์ลงไป
ขี่เบาๆนะเว้ย ขี่เบาๆนะเดี๋ยวมันพาล้มหัวแตกนะ ถ้าหัวแตกใครจะรับผิดชอบอ่ะ อุ๊ยขนาดอ้วนอ้วน โคตรนั่นอ้วน
อย่าไปเว้าให้เพิ่น
ก็ว่า
คนใด
ก็ว่าภาษาไทยเขาเพื่อไม่เข้าใจ
เด้ไปแล้วบัด ไปแล้ว โอ้ โอ้ เขาเจ้าลงดีว่ะ ลงไปแล้ว ป๊าด เก่งแท้วะ ฮะ
จริงสิ
เออ เก่งแท้วะ นะ มอไซค์ลงไปแบบชันๆ โอ้ เก่งขนาดนี้ เขาเจ้าขี่มอไซค์ลงไป เออ เก่งแท้
ฝรั่งเขาทำได้
อืม
แต่คนไทยเขาทำไม่ได้
ขี่มอไซค์จวดลงไปเลย หม้องชันๆน่ะ สาวเดือนบ่ไหว ย้าน <chuckles> เอาบัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะพี่น้องนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศจักหน่อย คลิปนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะคะ ทุกท่านค่ะ นะคะ ขึ้นมาขึ้นมา สวัสดีจ้า